สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้บุญบ้านเด้อ บุญบ้านศรีวิไลเด้อ โอ้ แดดๆเลยมื้อนี้ คนก็หลายเด้อพี่น้อง หลายๆ
บ้านใกล้ใกล้เคียงพี่น้องเอ้ย บ้านใกล้
ตอนนี้มันแดด ไผก็ไปเซาฮ่มกันเนาะ
กันไปแล้ว กันปีไล่ปีนี้ก็
อันนี้หลานเด้อ อันนี้หลานลอล่า ลอล่า
มีการม่วนซื่น อันนี้ขบวนฟ้อนน้องนักเรียน
เอ้า เฮ็ดหยังเลยเนี่ย
ทางนี้ก็ทีมงาน
ลูกอยากได้ลาบู
น้องชายนำพี่น้องเนาะ มาจาก
นี่น้องไมค์เซิ้ลจ้า
ทางเรียนในบ้านเพิ่นเนาะ มาทางขบวนฟ้อนทางเมืองสว่างเนี่ย มาสมทบกันใส่กับ
ลูกอยากได้ลาบูนะ คือว่าเอาปลาฉลามใหญ่ๆแบบนี้นี่ งามขนาดนั้น คือแพงแท้ 30 พันเลย ไปเอาตอนที่เขาเป่าอะนะ ขนมที่เขาเป่าก็ใหญ่สุด
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ตัดเสร็จแล้ว ขายไป
คือสั่นแท้
แล้วเลย เส้นทับเลย เส้นทับเลย ครับ เป็นเรื่องของแกได้หมด
จ้าลูก อย่าปล่อยนะ ปล่อยมันลอยเด้
เอา ปล่อยกันลูกหลานเอ้ย เอากับข้าวแจกกันไปเด้อ มีเท่าใดเอากินกันไป
โอ้ย แดด แดด
ไม่ได้ ตายไม่ได้ ไม่ตาย
เอ้า ใส่ว่าประกาศอยู่ พ่อบ้าน พ่อยังกาดอยู่ คือยังขายอยู่ซะแท้นี่ มื้อเช้านี่ประกาศอยู่ เดี๋ยวสิไปเว้าใส่พ่อบ้านเบิ่งเนี่ย บ่แม่นพ่อบ้านนะไผนะ บ่แม่นพ่อบ้านดอก อีหยังเนี่ย
ย้ายแถวจักฟ้า แต่ว่าถ้าผมไม่แถวจักฟ้า ว่าย้ายกันไปเนาะ ผู้ชายเขาได้เรียกเขาลง
ได้ 30 เอาตัว 30 ไปได้
มันอยากได้ก็ให้มันโลด 20 พันเอง มานานๆที เพิ่ม 20 พันให้มันโลด
เอา พ่อน้องเด้อ อย่าแบ่งแม่ละแม่เด้อก็ได้
นี่พุ่นนี่พี่น้อง ผู้แท้ผู้อยู่ข้างล่าง ผู้คนเขาสิหลบกันเนาะ เอาพอแล้ว ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยที่รัก บ๊ายบายหน่อยจ้า ลอล่า ลอล่า บ๊ายบายหน่อยดิลูก
เอาบัง
มา มา ถอยไป ถอยหน่อย ขยับไปหน่อย แม่จะถ่ายให้ โอเค
รับประทานอาหาร